มีพี่เขาคนหนึ่งนะ
ครับ
เออเดี๋ยวทีมงานยังไม่ต้องต่อสายใครนะ อันนี้ผมคิดว่าคนที่ดูรายการเรานี่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุเลยนะครับใช้ชีวิตครองเรือนกันมานะครับเป็นตาเป็นยายนะครับเป็นผัวเมียกันเนี่ยนะ
อืม ใช่ครับ
นะครับเอ่อก็มีพี่ พี่ท่านหนึ่งนะครับได้ ทักเข้ามาคือปรับทุกข์กันนะ
อืม
ปรับทุกข์มาทาง เฟซบุ๊ก ผมเนี่ยนะครับ ว่า แกเองก็เกษียณอายุราชการมาหลายปีแล้วล่ะ
อือฮึ
นะครับสามีก็เพิ่งเกษียณนะครับก่อนที่สามีจะเกษียณนี่แกก็ใช้ชีวิตอยู่กับ ลูก
ครับ
สามคนที่บ้านก็มีความสุขดี
อา
ทีนี้พอสามีเกษียณก็มาอยู่บ้านพอมาอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขเลย
มาอยู่ อยู่ด้วยกันนะครับ
อืม
แทนที่จะมีความสุข
คือสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนสามีเป็นคนนครศรีธรรมราชอืมทีนี้พี่แกก็เห็นว่าผมก็คนนครศรีธรรมราชทำไมไม่เหมือนกัน
อ๋อ บ้านพี่หนอม อ๋อ
ผมก็บอกว่าพี่พี่อาจจะไม่รู้จักผมก็อาจจะเหมือนกันก็ได้
<laughs> เออ
นะ เออนะครับบอกว่ามันมีความทุกข์น้ำตาตกนะครับหวานอมขมกลืนคุยอะไรก็ไม่ได้พูดจาเสียงดัง
นะ อืม อืม
นะครับ แล้วก็แกก็ทุกข์อ่ะแล้วแกก็ไม่อยากบอกลูกนะเขาเครียด
ครับ อืม
นะครับไม่รู้จะทำยังไงเออ นี่ก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งนะบินนะ ผมก็เลยคิดว่าผมก็จะช่วยแกยังไงดีไปวัดไหมพี่
ครับ <chuckles> แนะนำเข้าวัดพบพระ
อืม ไปถือศีล
อืม
นุ่งขาวห่มขาว ใช่ไหม
ครับ
เอ่อถือศีลนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมนะครับเราก็ต้องคบค้ากับพวกที่เขาชอบไปวัดแบบนี้นะนะครับสำนักวัดป่าอะไรต่างๆเราเนี่ยนะจริงๆผมมีเวลาผมอยากไปนะ
อืม ครับ
นะครับสามวันเจ็ดวันเนี่ยอยากไปนะครับเพราะว่าผมเคยบวชแล้วก็ไปเจอที่เขาปฏิบัติธรรมแบบนี้เราก็รู้สึกมันมีความสุขนะ
ครับ
นะครับอยู่กับตัวเองอะนะ นะครับทีนี้จะทำยังไงดีอ่ะเนี่ยนั่งกันอยู่เป็นคู่ๆอ่ะคุณตาคุณยายอยู่หน้าจอทีวีอ่ะคุยกันบ้างว่าเนี่ย
อืม อา
ตายายอ่ะคุยกันไหมคุยกันดีหรือเปล่า
ครับ
ทะเลาะกันหรือเปล่า กลางคืนนอนหอมแก้มกันบ้างไหมอ่ะ
นะ
หรือหันหลังชนกันหรือไม่เคยคุยกันเลย
<chuckles> อืม อืม
นะ ผมไปหาคลิปนี้มา
ครับ
ตั้งใจเลยยืมคลิปเขาเดี๋ยวขอบคุณเขาด้วยนะนะทีมงานพร้อมเปิดคลิปนะ
ครับ
ผมก็เช้านี้ก็ลองมาหาคลิปดูซิเพื่ออย่างน้อยที่สุดนะเพราะว่าผมก็คิดว่าครอบครัวสังคมไทยเป็นครอบครัวสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็ บางทีผู้ชายบางทีก็ ขี้เหล้าเมายานะ
ครับ
ทะเลาะกับเออทำร้ายเมียบ้างทะเลาะเมียบ้างว่านั่นโน่นนี่นั่นบ้างอะนะสารพัดอะไรอย่างที่เรารู้อะนะ
ก็เห็นเห็นอยู่ อือ นะ พอกลับเข้ามาในบ้านก็มาทะเลาะกับเมีย
เออ
พอออกไปนอกบ้านนี่ก็ไป <chuckles> เฮฮา
นะ
มีความสุขกับเพื่อนกับฝูงอืม
เออใช่พอกลับมาบ้านเลยโน่นนี่นั่นเมียไม่มีความสุขเลยแม่บ้านอะนะผมก็เออจริงอะเราก็เจอเราก็เจอสภาพแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าสังคมสังคมไทยเราเนี่ยผมก็เคยพูดมาหลายครั้งว่า
อืม
ตายายปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับ คือยายเนี่ยจะอายุยืนส่วนใหญ่
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะอายุยืนผู้ชายจะตายก่อน
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันความเสี่ยงในชีวิตมันสูงนี่
การใช้ชีวิต อืม
บุหรี่มั่งเหล้าบ้างไปก่อนทุกทีเลย
<chuckles>
นะครับแล้วก็ในระหว่างอยู่ก็ทรมานผู้หญิงนะ
ใช่ เพราะต้องดูแลอีกไง พอป่วยพออะไรนี่ <chuckles>
เออ ทรมานแม่ทรมานยายอ่ะ
ครับ
นะครับว่าแกมั่งด่าแกมั่งตีแกบ้างอะไรบ้างแกก็ไม่รู้จะสู้ยังไงอะนะ
อืม
นะครับมันก็เป็นความทุกข์ที่ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ครับ
มีครอบครัวไหนหน้าจอเราเป็นอย่างนี้อยู่บ้างหรือเปล่าครับ
อืม
เออในตั้งคำถามเลย มีไหมครอบครัวไหนเป็นอย่างนี้อยู่บ้างหรือเปล่า
อืม
วันนี้เราอาจจะต้องกลับมานั่งคิดดูนะว่า
ก็ถูก วันไม่ได้เห็นหน้าแต่มั่งมันก็กุ้ม
อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะ
ได้เห็นคนก็เห็นเล่า
ครับ
อยู่ยังไงให้ตายายมีความสุขไปดูคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะ
ผ้า
เนี่ย
อ่าทีมงานเปิดคลิปเต็มๆเลยประมาณสักสามนาทีครับ
ไปดูเต็ม ๆเลย ครับ
ก็สมัยก่อนนี้ทำนาใกล้กันก็เที่ยวหัวก็เจอกันคือทำนานั้นยังไม่ได้รักกันก็คุยตามภาษาเพื่อนบ้านล้านถิ่นมาเริ่มรักก็มาบวชอยู่ที่วัดชักเริ่มชะไม้ชะไม้ละวันโกนวันพระบางทีเขาก็ไปทำบุญแต่เว้นเขาเหนียมอายไม่เราค่อยเห็นว่านั่งแอบเสามั่งอะไรมั่งแอบ จริงเปล่ายาย <laughs> ตามองตา สายตา หนุ่มสาว พอเริ่มมีความรักขึ้นก็ชักอยู่บ้านไม่ค่อยติดเลยเย็นจะต้องมาหายายได้ทุกวัน
เขามาเที่ยวเรื่อยไงก็นั่นก็รู้จักกันมาคบกันมาตั้งแต่นั่นแหละก็ได้อยู่มาด้วยกันเช้าทุกวัน
ก็อดไม่ได้ ก็มีบ้าง ขาดคอมั่งเล็กๆน้อยๆยังไม่ถึงก็อย่าล้างกันเพราะรุ่นก่อนเรากินเหล้าด้วยเห็นผิดเป็นชอบ ก็เลิกกินเหล้ากินอะไรก็มาอยู่ทุกปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันก็ต่างคนคิดเห็นมันผิดกัน บางทีเขาหนักเราก็เบา มันมีผ่อนหนักผ่อนเบาบางทีเรานิ่งมากกว่า
ธรรมดาผู้หญิงมันต้องแรงกว่าหน่อย
ธรรมดาเขา เออเราก็ทำเฉยทำไม่รู้ไม่เห็นเดี๋ยวก็ดีแข่งเดี๋ยวเขาไม่หุงข้าวให้กินแล้ว ใครจะ <laughs> เลี้ยงดูเราล่ะ สมัยก่อนนี้เขาลงรักก็รักกันฝังหัวฝังจิตใจช่วยกันทำมาหากินมาตลอดสมัยนี้เลิกง่ายรักง่ายเออเดี๋ยวรักคนโน้นอ้าวเลิกเดี๋ยวไปรักคนโน้นอีกแล้ว ก็บอกกับลูกกับหลานว่ารักกันรักด้วยจิตใจนะไม่ใช่รักชั่วชมเชยป๊อปแป๊บไปนะเอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นตัวอย่างรักมันของเย้าของเยือนจนแก่จนเฒ่า คนโบราณก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะต้องถือโบราณไว้บ้าง เคยอยู่ด้วยกันมาจนอายุจนป่านนี้หากพอลงร่วงทุกคนก็ต้องเหงา คนเคยครองคู่กันอยู่ ในมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน เคยพูดอยู่เรื่อยไปไปนะเขาน้อยใจอยากตายอยากจะหนีไปก่อน เราบอกเออให้ได้สักร้อยปีแล้วค่อยไป ไปพร้อมๆกัน
อืม
เป็นไงบิน
ครับ ก็
คุณพ่อคุณแม่รักกันดีไหม
นะ
ฮะ
คือผมว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะเป็นคลิปที่ช่วยดึงสติ
อืม
ให้หันมามาดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัว บางครั้งพอเห็นกันทุกวันอยู่ด้วยกันเหมือนกับคุณพี่ที่เมื่อสักครู่นี้ที่พี่ถนอมบอก
ครับ
พออยู่ห่างกันไปทำงานผู้ชายไปทำงานก็ก็ดูมีความสุขดีห่างกันแต่พอมาใกล้กันปุ๊บแทนที่จะมีความสุขกลายเป็นทะเลาะกัน
อืม เนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
เออ
ช่วงโควิดเนี่ยมันมีอย่างอย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลย คือเกิดฆาตกรรมในครอบครัว
อืม
และผู้หญิงถูกฆ่าถูกทำร้ายแจ้งความกันเยอะมากเป็นสถิติเลย
ครับ
เพราะว่าตอนตอนที่ไม่มีโรคเนี่ยก็ทุกคนก็ออกจากบ้านกันไป
ออกจากบ้าน
แล้วก็มาอยู่กันช่วงสั้นๆกลางค่ำกลางคืนมานอนแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานเนี่ย
ครับ
ทีนี้พอโควิดมันถูกล็อกดาวน์ถูกกักตัว
อืม
นะครับสุดท้ายก็ปรากฏว่า มันก็ต้องอยู่ในภาวะที่มีปากเสียงกันทะเลาะกันสุดท้ายก็ลงไม้ลงมือกันและใช้ความรุนแรงแล้วก็ฆ่ากันตาย
เออ
นะครับอันนี้ก็ครอบครัวของพี่เขาก็ชีวิตหลังเกษียณนะนะพอสามีเกษียณแล้วก็มาอยู่บ้าน
ครับ
แทนที่จะมีความสุข
น่ะ
ก็กลายเป็นว่าต้อง ต้องเป็นความทุกข์
เออแปลก
นะครับก็ดูจากชีวิตของ ตายายคู่นี้นะ เออ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะนี่ก็หลายท่านนะครับ
ใช่ เนี่ยก็จะได้เห็นมุมดีๆของการมีชีวิตคู่ว่าเออสมมุติถ้าเราต้องอยู่คนเดียวแล้วใครจะมาดูแลล่ะเหมือนคุณตาบอก
อืม ครับ
เนี่ย อันนี้คลิปนี้ก็ได้ได้ได้สอนให้ให้เราได้ดึงสติได้คิดตรงนี้ว่าเอออย่างน้อย ความรำคาญหรือความอะไรที่เราเห็นน่ะเราตัดออกไปซะบ้างแล้วก็ให้ไปมองถึงอีกมุมนึงว่าถ้าเราอยู่คนเดียวแล้ว ต้องตายจากกันคนนึงตายไปเนี่ยเราจะอยู่ไหวหรือเปล่าเราต้องเหงา
อืมนะ
นะ
ผมอยากให้ฟังเพลงนี้เพลงหนึ่ง
<laughs>
นะ
เปิดคอนเสิร์ต
เอออยากให้ฟังเพลงนี้เลยนะ
เอา ร้องเองด้วยไหมครับ
จะร้องเพลงให้ฟังขออินเสิร์ตนี้ด้วย
เออ
ไม่งั้นเราเครียดอะนะ ชีวิตของตายาย ฝากพี่สมศรีนะที่พี่ปรับทุกข์มานะไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป
อืม
แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ ฉันจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า
ตึงตึกตึงตึกตึง
เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึง
ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแก้คืนทุกสิ่ง แล้วจะหมายอิง แอบอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันยอกย้อนลวงล้อนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใคร
พอมากครับ
จะอยู่คู่ฉั
อืม
น รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวันเหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม รักกันนะ เออตายายรักกันนะครับ
ชื่อเพลงอะไรครับเพลงนี้ ชื่อเพลงอะไรครับเพลงนี้พี่ถนอม
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
อืมเป็นเพลงของครูชรินทร์นันทนาครนะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ทำนองนี้เป็นเพลงของหยาดน้ำพาลัย
อืม ครับ
นะครับจะเสียงสูงขึ้นมานิดหนึ่ง
ก็ตามชื่อเพลงนะ
ใช่
ว่าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันยอกย้อนหลอกล้อนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้ โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า
โอ้โห มีหลายเสียงด้วยนะ
เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวันเหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม
มี เอฟ ซี เรานะครับ
เออ
ท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเพลงขับร้องใช่ไหม <laughs> ขอเข้ามาได้ <laughs> ขอเพลงได้เยอะ
เออ
เออ